Keep me up all night, one in a million. My lucky strike got me so high and then she got me, but she got me, she got me, she got me, yeah. Took me inside and then she rocked me. She keep me up all night. This is what it sounds like.
สวัสดีครับคุณผู้ชมเพื่อผมเฟรมซีเฮด นี่ skin ผม เพลงเมื่อกี้ผมผมเปิดเล่นๆนะครับ คือผมจะ cast แล้วก็ฟังไปด้วย นี่ skin ผมจะ
ฮีโร่ไวสิบมอนเตอร์
นี่ skin ผมก็จะมีชื่อว่าเฟรมแล้วก็ skin แบบนี้คุณผู้ชมสามารถรู้เลยว่านั่นผมตัวจริง แล้วคุณผู้ชมวันนี้คุณผู้ชมจะถามเรื่องอะไรนะครับ วันนี้ผมจะมาทำอะไรผมจะมาเล่นเซิร์ฟ LifeBoat นะครับ คุณผู้ชมสามารถเจอผมได้ในเซิร์ฟนี้
มาคุดที่คุด
คุณผู้ชมเขียนตามไปตรงนี้เลยนะครับ นี่ แล้วก็ตั้งชื่อตรงนี้ว่าก็ได้นะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวรอให้มันโหลดก่อนนะครับ รอให้ตรงนี้เป็นสีรุ้ง ผมก็จะรอ นี่มาแล้วนะครับ ระหว่างโหลดมันนานมากเลยนะครับ ผมก็กดอยู่ปุ่มหยุด stop ก่อนนะครับคุณผู้ชม ตอนนี้ผมมาแล้วนะครับคุณผู้ชม เซิร์ฟ LifeBoat เราก็จะมาเล่น map นะครับคุณผู้ชม อืม เพลงนี้ก็มันจัง นี่ เล่น Bed Wars กันนะครับ ดูที่ผมเป็น วี ไอ พี เปล่า ไม่ใช่ วี ไอ พี นี่อึ๊บ โอเคพอดีจะค้างแบบนี้ครับเขาว่ามันต้องรอผมขอตัดคลิปก่อนนะครับ ตอนนี้ผมมาแล้วนะครับ ผมเฟรมซีเฮด นี่ นี่ มีแต่คนจอง เนี่ยที่เล่นเนี่ย ผมอธิบายแค่นี้นะครับ ไปแป๊บ คุณผู้ชมอาจไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง ว่าผมรู้ได้ยังไง
ยอดนักสัก
ว่าอันไหนมันเข้าไม่ได้ไหนเข้าไม่ได้
เอ้ยดูแมวดิเนียนไหม
ตรงนั้นนิ่งอ่ะ ก็คือคน
นี่สัตว์นักพังตัว
โค
มันพังตัวได้หมดเลย
เฮ้ย
นี่ไงตรงกลาง
คุณผู้ชม คือคำว่า running ก็คือจะเล่นไม่ได้ถ้าเกิดตรง running เป็นคำว่าจอยก็จะเล่นได้นะครับ
นี่นก
ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือกด subscribe กับช่อง Login ที วี นะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย